สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้เว็บไซต์ TinkerCAD กันนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เจ้าเว็บไซต์ TinkerCAD ตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใช้ Arduino นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย TinkerCAD เนี่ยสามารถทำงานได้ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ สามารถจำลองการใช้งานได้เยอะกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเปิดหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ TinkerCAD นะครับ tinkercad นะครับ .com นะครับหรือว่า TinkerCAD นั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาประมาณอย่างนี้ให้เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปกดที่ปุ่ม Join Now นะครับ ก็คือปุ่มนี้เพื่อที่จะได้ร่วมกันสร้างงานกันเกิดขึ้นนะครับ ไปที่ปุ่ม Join Now นะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ก็คือ Start TinkerCAD นะครับ ทีนี้ตัวที่เราจะเลือกใช้นะครับ จะเป็น Create a Personal Account นะครับ ตัวนี้มันน่าจะง่ายที่สุดสำหรับพวกเรานะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะ sign up by email นะครับ sign in ด้วย Google หรือว่า sign in ด้วย Apple ก็ได้นะครับ ถ้าเรามี ID อยู่แล้ว แต่ในที่นี้นะครับเราจะเลือกใช้ Google นะครับ เพราะว่าเรามี Gmail แล้วเราก็เลือกใช้ Google Classroom มาก่อนหน้านี้แล้ว เชื่อว่าทุกคนน่าจะมี Gmail กันแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะง่ายแก่การ sign in นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้เรา log in sign in เข้าไปนะครับ กดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตาม Account ของเรา โอเค ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วตัว TinkerCAD เนี่ยสามารถทำงานได้เยอะนะครับทำงานได้เยอะ ในที่นี้นะครับเราจะเลือกใช้ Circuit นะครับ เลือกใช้ Circuit ก็จะเห็นหน้าตาประมาณอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าครูเนี่ยก็ สร้างงานขึ้นไว้เยอะพอสมควรนะครับ จริงๆเราเลือกใช้ create new circuit นะครับ แต่ว่าครูได้สร้างไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ครูก็จะจำลองใช้ตัวนี้นะครับถ้าเรามีงานเดิมของเราอยู่แล้วเนี่ย มันก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรานะครับ แล้วก็กด Tinkerdisk ตัวนี้ เราจะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ วงจรขึ้นมาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวครูจะลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ลบไปก่อน ลบไป ลบไปนะครับ มันก็จะขึ้น ถ้าเรา create a new circuit ขึ้นมาเนี่ย ก็คือตัวนี้เนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าตาเปล่าๆแบบนี้ให้เรา หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปดูที่ component นะครับ ไปที่ component นะครับ เพื่อที่จะเลือกอุปกรณ์ต่างๆ ในการสร้างวงจรต่างๆ สามารถเลือกใช้ได้หมด ส่วนแถบด้านบนนะครับ ก็คือตามความหมายเลย เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับ ตัวนี้ rotate แน่นอนว่าเป็นตัวกลับ อุปกรณ์นะครับ กลับอุปกรณ์ต่างๆ กด delete นะครับ เครื่องตัวสัญลักษณ์ถังขยะตัวนี้ก็คือ delete หรือว่าเรากดปุ่ม delete ก็ได้ นะครับ แล้วก็มีปุ่ม undo นะครับ แล้วก็ปุ่ม next นะครับ ก็คือสามารถแก้ไขชิ้นงานกลับไปกลับมาได้นะครับ แล้วก็มีโน้ตตรงนี้น่าจะเป็นโน้ตนะครับเป็นโน้ตนะครับ ที่เอาไว้โน้ตต่างๆ ว่า เอ้ย ตรงนี้อุปกรณ์ชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็จะอยู่ทางแถบด้านนี้Start Simulation ก็คือตัวนี้เวลาเราต้องการที่จะ Simulation ข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็จะได้ลองทำดู ตัวนี้นะครับเราจะมาเลือกใช้นะครับตัว Arduino นะครับ แต่จริงๆเราสามารถเลือกใช้อะไรก็ได้จะมี Arduino ให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เราทำนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะจำลองเองเลย เขียนเองเลยใหม่ทั้งหมด เราก็เลือกใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัว Breadboard ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยครูจะเลือกใช้ Blink แทนนะครับใช้ Blink เป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับว่ามันทำงานอย่างไร เอาง่ายๆนะครับ ที่เราจะไม่ต้องไปเขียนโค้ดอะไรเพิ่มเติมBlink แน่นอน Blink ทำงานยังไง Blink ก็คือตามชื่อเลยนะครับ ก็คือเป็นวงจรที่สร้างไฟกระพริบนั่นเองจากวงจรนะครับจะมีตัวจำลองตัวนี้มาให้ก็คือตัว Arduino นะครับ UNO R3 ก็คือตัวนี้นะครับมาให้เรา แล้วก็มีอะไรอีกมีหลอด LED แล้วก็มีตัว R นะครับ มีหลอด LED แล้วก็ตัว R สังเกตนิดนึงนะครับว่าตัว Arduino ของเราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยสามารถทำงานนะครับ ก็คือมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ไม่เกิน 40 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคำนวณตัว R ขึ้นมาว่าเราจะใช้ตัว R ขนาดเท่าไหร่นะครับในวงจรของเรานะครับ เพื่อที่จะต้านกระแสของมัน ห้ามเกินไปกว่านี้ ถ้าเกินไปกว่านี้ก็จะทำให้บอร์ดเสียหายได้นะครับทีนี้พอเราได้บอร์ดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราจะสั่งมันทำงานยังไง เราก็กด start simulation แต่ก่อนที่เราจะไป start simulation เราไปดูโค้ดมันนิดนึงนะครับว่าเฮ้ย ในเนี้ยมันเขียนโค้ดไว้ว่ายังไง ถ้าเราอยากรู้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถแก้ไขเข้าไปได้นะครับ มาที่โค้ดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าจะเป็นบล็อก บล็อก แล้วก็ text หรือว่า text อย่างเดียวนะครับ เราเลือกเป็นบล็อกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวโปรแกรม Arduino ของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็น text กด continue มันจะเป็นโค้ดแบบนี้ให้เราเหมือนใน Arduino ของเราเลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถดูโค้ดสามารถแก้ไขได้นะครับ สมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยน pin ต่างๆเนี่ย เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับตัวนี้เราเลือกใช้ pin mode 13 ตรงไหมตรงนะครับ pin mode 13 ต่อเข้าแน่นอนว่าไฟมันไหลแน่นอนไหลผ่านตัวนี้ลง ground นะครับ แล้วก็สั่งไว้ว่าอะไรนะครับเขาจะมี void setup มี void loop นะครับ setup ก็คือ setup ไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ pin mode ที่ 13 แล้วก็ void loop void loop ก็จะเป็นชุดคำสั่งที่เราจะเอาไว้ทำงานนั่นเองนะครับ digital write 13 high นะครับ ก็คือสั่งให้ไฟเนี่ยมันติดไปเนี่ยสั่ง high ไปเนี่ย ติดไป delay ไว้ที่ 1,000 1,000 ก็อยู่ที่ 1,000 millisecond นะครับหรือว่า 1,000 millisec ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 วินั่นเองผ่านไป 1 วิบอกว่าให้ digital write ขาที่ 13 เหมือนเดิมนะครับ สั่งคำสั่งว่า low ก็คือให้ดับนั่นเองมีติดแล้วก็มีดับติดแล้วก็ดับมันก็จะเป็นการกระพริบนะครับ void loop มันก็จะวน loop อย่างนี้ให้เราไปเรื่อยๆนะครับโอเคโค้ดเราน่าจะพอเข้าใจในเบื้องต้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเขียนแล้วก็แก้ไขลงไปได้นะครับ ตรงนี้ กด start simulation ปึ๊บรอแป๊บนึง สังเกตว่า นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวไฟของเราเนี่ยก็จะเสียบเข้าให้มีสัญลักษณ์ไฟเข้ามาก็คือจ่ายไฟให้กับบอร์ดนั่นเอง แล้วก็อะไรเกิดอะไรขึ้น แน่นอน หลอด LED ของเรากระพริบนะครับ 1 วิกระพริบ มันจะเป็นการกระพริบนั่นเอง สำหรับพวกเรานะครับก็ลองไปใช้งานดูนะครับ แก้ไขการใช้งานดูเนาะถ้าเรา สงสัยอะไรเงี้ยนะครับ สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับโอเค